วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องประโยชน์และโทษของมดกันค่ะเด็กๆ
สวัสดีวันนี้มาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูสัปดาห์นี้มาพบกับครูแต๋วอีกแล้วนะคะ ในหน่วยมดตัวน้อยนะคะ วันนี้ครูแต๋วจะมาสอนเรื่องประโยชน์และโทษของมดนะคะ ประโยชน์ของมดก็เช่นนะคะ ไข่มดนำมารับประทานอาหารนะคะทำมาประกอบอาหารได้นะคะสองนะคะ ประโยชน์ของมดก็คือช่วยกำจัดศัตรูพืชนะคะสามนะคะ ช่วยผสมพันธุ์เกสรดอกไม้นะคะ เกสรของผลไม้นะคะ เช่นสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนโทษของมดก็คือมดเนี่ยตัวเล็กก็จริงแต่กัดเจ็บนะคะ ปวดนะคะ มดบางตัวเนี่ยมีพิษแรงทำให้เป็นผื่นคันได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นภูมิแพ้นะคะ ต้องไปหาหมอเอายามารับประทานนะคะ มดสร้างความรำคาญให้กับเรานะคะทำให้บ้านเรือนสกปรกนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานใบที่ห้านะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เรามาดูประโยชน์ของมดกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อหนึ่งเลย มดเป็นอาหารของนกได้ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าห่วงโซ่อาหารนั่นเองค่ะ ข้อสอง มดสามารถกำจัดแมลงศัตรูพืช การเอื้อประโยชน์ระหว่างพืชและมดนะคะ มดจะหาและนำธาตุอาหารให้กับพืช พืชก็จะตอบแทนโดยการจัดสรรอาหารและที่อยู่ให้กับมดเช่นเดียวกันค่ะ มดบางชนิดนะคะ ทำหน้าที่คล้ายยานที่คอยขับไล่ผู้บุกรุก เช่น หนอนผีเสื้อหรือด้วงนะคะ ที่จะมาทำร้ายส่วนต่างๆของพืชนั่นเองค่ะ ข้อสาม มดสามารถย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ ปรับปรุงดินให้เป็นปุ๋ยให้กับพืชด้วยนะคะ ข้อสี่ เราสามารถนำไข่มดแดงมาประกอบอาหารทานได้ค่ะ และไข่มดแดงนะคะ ก็เป็นสินค้าที่คนนิยมนำมาบริโภค แถมยังมีราคาที่สูงด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูโทษของมดกันค่ะ มดบางชนิดกัดเจ็บ มีพิษ ทำให้เราเป็นผื่นคันได้ค่ะ มดนะคะจะป้องกันตัวเองโดยการกัดศัตรูให้ได้รับการเจ็บปวด เพราะมดจะปล่อยน้ำพิษใส่ผิวหนังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆนะคะ เห็นมดห้ามไปเข้าใกล้เด็ดขาดเลยนะคะ และมดนะคะก็สามารถไต่เข้าหูและทำลายหูเด็กๆได้นะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆรีบไปบอกผู้ปกครอง ให้รีบพาไปหาคุณหมอโดยเร็วเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มดเป็นตัวนำเชื้อโรคเลยค่ะ และบางครั้งนะคะ มดก็จะเข้ามากินอาหารของเรา ทำให้อาหารของเรานะคะ มีเชื้อโรคหรืออาจจะเน่าบูดได้ ถ้าเรานำมากินนะคะ อาจทำให้เกิดท้องเสียปวดท้องได้นะคะเด็กๆ